สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ว่าอยู่ในประเทศว่าต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอนันทองครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มันก็เป็นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้จอนันทองจะมาหมักกอยให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ มาเบิ่งลักษณะของกอยที่ ไอ้ที่เฮาแช่ไว้นั่นครับนะครับ ที่เฮาแช่เอาออกขึ้นจากน้ำหึ่มนั่นครับ ถ้า กอย มันจืดแล้วนี่เฮาจะเบิ่งด้วยตาเปล่าหูเลยครับน้ำเพิ่นจะใสจังซี่ครับนี่ ตัวนี้คือกันครับนี่ ใสครับ น้ำเพิ่นใสแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นน้ำขุ่นนี่ บ่ทันจืดเด้อครับพ่อพี่น้อง แต่ว่าจอนันทองบีบมือละสองเที่ยวคุณครับ บีบน้ำออกครับเหยียบน้ำออกอย่างนะครับ บาดนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราจะหมักครับ หมักให้กอยเพิ่นนุ่มเฮ็ดจังไดครับ ให้มีกลิ่นเพิ่น เอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับเป็นจังไดครับ ขั้นตอนต่อไปครับบาดนี้ เรื่องบอกให้พ่อพี่น้องได้ฟังครับคือตัวนี้นี่ สี่มื้อสี่คืนแล้วครับนี่เฮาเอาขึ้นมาครับตัวนี้ก็ นี่สามมื้อสามคืนครับ จะเอาขึ้นมาพร้อมกันนะครับพ่อพี่น้อง เอาขึ้นมาสองมือพร้อมๆกัน ไปขุด ไปขุดมาสองมือเจ้าห้าเสียวขึ้นพร้อมๆกันนะครับ มักเธอเดียวเลย เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาเทใส่ กะละมังเลยครับ เทลงเลยครับ ก้อยขันมันจืดแล้วมันจะนุ่มเลยนะครับ นี่ครับนี่ เป็นอย่างสีเลยครับนี่ งามเลยครับนี่ แม่บ้านกับบ่อยู่ครับเพื่อนพี่น้อง อัน ไปนอนเฝ้าแม่ เป็นนอนโรงพยาบาลครับบ่สบายครับ การถ่ายทำกะ อาจจะสะดุดในเด้อครับก็ขอโทษหลายๆครับ อย่าลืมด้วยครับพี่น้องเฮ็ดจะได้กอยเฮาจะ เหนียวนุ่มสะอาดและก็ปลอดภัยครับ ผู้ใด เฮ็ดนำทำตามกะเบิ่งไว้ครับเพราะพี่น้องมันอาจสิยากแน่แหละครับแต่ว่ากะ เพื่อความปลอดภัย เฮ็ดตามจอนทองเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะครับ เปิดน้ำใส่ครับล้างอีกรอบนึงครับรอบสุดท้ายด้วยครับล้าง ก้อยเฮาก็จะงามนะครับ มาตัดเลือกบางทีครับต้องเทือกกันนี่อันนี้พิษมันจังสีครับนี่ เป็นน้อยๆนี่มันออกเป็นแบบพวกอันนั้นนะครับ พวกไอ้ หากหญ้า ที่มัน ติดเข้ามา เทื่อมันแท่งเข้าไปในหัวกอยเฮากะเนี่ยบ่เห็นต้องเทื่อกะอันนี้ ให้มันสะอาดครับ นี่ค่อยเก็บออกนี่ ตัวนี้คือเป็นพวกไอ้ นะครับ หากหยามแท่งเข้าไปเราต้องเก็บออกให้ได้ครับ คือให้มัน สะอาดที่สุดนะครับ กอยอยู่นี่ไอ้โซนปลานนทองครับพี่น้องโซนมากนี่มันจะเป็นกอยเหลืองกันเด้อหรือว่ากอยข้าวเหนียวสี คนเขาเอิ่นกันนี่นะครับ บ้านเขาก็เลือกจังสีครับ เบิ่งว่า ตัวใดมีตำหนิเขาก็เอาออกนะครับ ค่อยเก็บออกเพราะว่าบางเทื่อมันก็หลอดตาเขาได้นะครับ เก็บใส่เลยครับ อย่าลืมใส่ แนวใส่ก็คือ เจ้าหน้าที่ขอแนะนำให้เอาอันนั้นเด้อครับให้พี่น้อง ให้เอาอัน ผาแงงนี่ครับ ย่ามน้ำจะเสด็จเร็ว บีบน้ำออกง่ายเหยียบน้ำออกออกง่าย มันแม่นอยู่หรอกครับแต่สมัยโบราณ เพิ่นใส่ตีนเหยียบเอาครับบอกซื่อๆนี่แหละ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ประยุกต์มาทำไม เอฟซี บางคนก็ว่าเอาไป ข้างในไม้ไว้ให้เอา หาเนี่ยมาทับพุ่นนะ คนยกก็บ่ได้หลายปานไหนดอกครับมันบ่สู้ ใส่ไม่แรงดอกเฮ็ดประยุกต์มาใส่เอาตัวนี้มันสิสะอาดมันสีงามนะครับ มันสวยงามขึ้นอย่างนี้ครับมันจะ คือจังสีนี่ครับนี่ ตัวนี้บ่แม่นหยังเลยครับไอ้โต ขนมันแท่งเข้าไป ครับ เบิ่งดีๆครับ พยายามรินน้ำออกเรื่อยๆ เติมน้ำไม่ใส่ เปิดน้ำไม่ลง บ่ได้เก็บเห็ดให้เพื่อนพี่น้องนี่เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ แม่เฒ่าก็บ่สบายนอนโรงพยาบาลนี่แม่ก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับบ่อันไป ก็เลย อันก็มาขุด มาขุดกอยครับคู่มือนี่ส่วนมาก ที่ขุดกอยครับ กอยมือแรกครับพี่น้องเฮาใส่สองอันนี้นะครับนี่ ได้ใส่สองถุงครับ ขั้นตอนต่อไปครับมานี่ มัดดีๆเลยครับ มัดปากเป็นดีๆ อย่าลืมด้วยครับพี่น้องหลายคนอยู่ที่โทรมาถามเฮ็ดจังไดมันจังมันคือบ่หนุ่มน้องทุกคนก็ว่าเป็นกอยเมาก็มีเพราะว่าให้เฮาเฮ็ดมักง่ายครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องบัดนี้ เฮาก็เอามาบีบน้ำออกซะก่อนครับ มาเบิ่ง อันนี้ครับนี่ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งหลังเด้อครับนี่วิธีอันนี้กอยครับ เอ็ดบ่คือไผดอกครับ ขั้นตอนต่อไปครับอันนี้ เอาใส่ก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ เอาจัดได้ดีครับ เฮ็ดดีๆเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดจะเฮ็ดก็ได้ อย่าสุประมาทเด้อครับ อัดไม่แรงลงครับบัดนี้ สำหรับพี่น้องไออันนี้ก็โทรมาสอบถามมาได้เด้อครับพี่น้องว่าก้อยนี่ เฮ็ดแบบใดครับ บ่ได้กักหรอกครับ นะครับ กดน้ำมันมันเสด็จเลยครับบัดนี้ ก่อนนอกจะมักให้มันนุ่ม ก้อยก็จังจะบ่เหมือกมากครับ น้ำมันก็จะไหลคือกันแหละครับตอนเรา บีบน้ำหึ่มออกหน้าครับนั่น ก้อยเมื่อจืดนี่เบิ่งได้เลยครับน้ำจะใสครับแม่นน้ำที่เราบีบลงมันก็ใสครับ จะบ่เป็นขุ่นหน้าครับสีเพิ่นจะบ่ขุ่นบ่มั่ว บีบไปเลยครับจนน้ำเพิ่นเสด็จครับ ลักษณะเพิ่นครับ น้ำก็จะใสจังซี่แหละครับเพื่อนพี่น้องคันแม่นก้อยเฮาจืดแล้วครับ ย่างอย่างเดียวคือว่าความนุ่มครับ ก้อยชุดนี้จะเป็นก้อยเหลืองคือว่าก้อยข้าวเหนียวอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยครับท่านพี่น้อง เมื่อน้ำเพิ่นเสด็จแล้วครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ เอาเอาออกมาหมักครับ สิ่งที่เราต้องการเตรียมครับคือกระสอบนี่ครับนี่ สอบขาวๆสิครับ เฮ็ดจังไดครับบัดนี้ เบิ่งนำกันครับ เอามาใส่ในอันนี้เลยครับใส่ในกระสอบครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องกันเฮ็ดก็คือว่าให้ เป็นสะอาดและก็ปลอดภัยครับ หวมหัวลงเด้อครับพี่น้อง เก็บไว้จังซี่ครับนี่ ตั้งแบบนี้แหละครับ การที่เราจะเก็บกอยครับอยากให้มันนุ่มเร็วนี่ ขอแนะนำว่าให้เอาไปตากแดดเด้อครับให้มันนุ่มเร็ว คันกอยเฮามักเกลือได้มันจะบ่มุนครับแต่ว่าคันมักเกลือบ่ได้นี่กอยนี่จะมุนครับ จังค่อยมาสรุปเนาะครับว่าเฮาสิได้ จักถุงครับ ตัวนี้จะได้สองถุงบ่ครับนี่ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องทายแช่น้ำหึ่มกะ สามถึงสี่มื้อครับเฮามาเฮ็ดอันนี้กะสามถึงสี่มื้อคือกันครับ ไอ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องถ้าเฮาไอ้แช่น้ำหึ่มนั่น มักเกลือก็สามมื้อครับ แล้วเฮามาบีบน้ำออกบานก็อยู่ประมาณสามถึงสี่มื้อครับ มักก็อยู่ประมาณสามถึงสี่มื้อกันครับ มาลุ้นว่าตัวนี้นี่จะได้ไอ้ สองถุงคือตัวหันบ่ครับ ก้อยนี่เฮาเอามาประมาณหน่อยเลยครับเหลือน้อยหนึ่งครับ ซ้ำเพิ่นจะจืด จะนุ่มได้ครับ จังมาสรุป ครับพ่อพี่น้องซ้ำที่แล้วกะคำพอดีครับ มาสรุปผลงานของเฮาครับ เฮาก็ได้อยู่สี่ สอบนิดหน่อยครับสี่กระเป๋านิดหน่อยครับซุ่มเฮามักว่าครับ กะอยู่ประมาณทั้งเบิดนี่อยู่ประมาณสี่สิบโลกว่าๆนี่นะครับพ่อพี่น้อง มักไว้ก็อยู่ประมาณสามถึงสี่มื้อครับ เพิ่นจังจะนุ่มนะครับ แต่ก่อนวันนี้ห้องงามไม่ดีครับยอมรับเลยครับ กะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนพี่น้องเฮ็ดจะได้มันจังสิ สะอาดและก็ปลอดภัย แต่อรรถรสของเพิ่นครับ สี่กระเป๋อครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับพ่อพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ พ่อพี่น้องจงประพอจากความสุขความเจริญ ถ้าทำให้ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าทำให้สุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทำเพื่อกันทั่วหน้าอาโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ พอคลิปหน้าครับพ่อพี่น้อง ช่วงนี้ก็พยายามขุดกอยครับก็ดูแลแม่น้ำ